เออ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 
เออ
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 เออเออเออ
ไอ้กากล้ากด
เออเออ
กล้าอันนี้กล้าอันนี้
สวัสดีค่ะ
อ่าดีจ้าวันนี้ย่าเอาอะไรมาเนี่ยวันเนี้ย
ปลาฉลาม
เอามาจากไหน
ซื้อมา
อุ้ย
ซื้อจากบิ๊กทีน
เท่าไหร่เท่าไหร่
เก้าเก้า
อุ้ยขายของมันเนี่ย
Shark Attack
อ่ะให้เบียร์ลองเปิดแกะดูที่ข้างในมันเป็นยังไง
เออ อ่ะ เบียร์เปิดเลยค่ะเปลี่ยนเลยค่ะโอ้ยแกะดีๆนะคะตัวอะไรอะลูก อุ้ยเบียร์เคยเห็นหรือเปล่า
ไม่เคย
เออนะหยิบมาเลยค่ะหยิบมาเลยอุ้มดีๆนะคะเดี๋ยว
ไม่เคยอ่ะเอาออกมา
อุ้ย
มันร้องอุ้ย
อะไรอ่ะ
ฉลามเอาวางเลยอุ้มก่อนเหรอ
ฉลามเหรอ
สมโอ้น่ารักเอาวางเลย
เอาวางนี่วางนี่วางนี่
วางวางวาง
ค่ะเออ
นี่ วิธีการเล่นแม่จะบอก
เฮ้ย วิธีการเล่น
เล่นยังไง
งับมือ
เออเปิดก่อนเออ
เอาเดี๋ยว
เอายัง
เฮ้ยเอาทีละคนทีละคน
ผัดกันสิเอายังให้เบียร์ก่อนเอามามิ
ผัดกัน
เดี๋ยว
โอ๊ย เอาตาย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เยอะเลย
เออเอาใหม่
นี่ค่ะปล่อยค่ะนี่นี่งัดตรงนี้ อ่ะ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 เบียร์ก่อนอ่ะมามิก่อน
มามีมามี
อ่ะเบียร์
เอ้ ย
อ่าแบบนี้ก่อนฟันแรก
อ่ะย่าอ่ะอ่ะย่าก่อนย่าผัดกันค่ะย่า
เออ ผัดกันผัดกันผัดกัน
อ่ะมามิมามิมาอ่ะมามิ
เออ
เอ้ย
เฮ้ ย เล่นคนเดียวเลย
แบ่งกันเล่น
ผัดกันผัดกัน
ผัดกันค่ะ
อ่ะแบ่งกันเล่นสี่คนมาป้าเล่นด้วยป้าเล่นด้วย
แบ่งกันเล่นป๊าป๊าเล่นด้วยอ่ะ
อ่ะ
เอามาอ่ะ
อ่ะวางไว้
มาเบียร์ก่อนเบียร์ก่อน
เดี๋ยวก่อน เอาโอโอได้ออกก่อนโอโอได้ออกก่อน
อ่ะเบียร์เบียร์ก่อน เบียร์ก่อนให้เบียร์ก่อน
เอาเบียร์ก่อน
อ่าตาย่าต่อไปตาย่า
เออมามิมา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามมามิเดี๋ยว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 ผัดกันเบียร์ตามมามิตามมามิ
ตามมามิ เออป๊า
อ่าต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวตามป๊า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 
ป๊าป๊าป๊า
ป๊าป๊าก่อนป๊าป๊าก่อน
เออ
เออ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 
เออ
เออ
เสียงดังจังเลยโอ้ย เอาใหม่อ่าอ่าตามมาอ่าเบียร์
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
อ่าไอ้เดี๋ยวให้คนอื่นบ้างเบียร์ เบียร์กดคนเดียวอ่ะ
กดเองร้องเอง
เล่นอยู่คนเดียว
เล่นอยู่คนเดียวเลย
เบียร์อ่ะอ่ะมามีก่อนให้มามีก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอันนี้เราเล่นคนละอันกันเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเสียงดัง
เอามาเล่นกันใหม่เล่นกันใหม่
เอาใหม่เอามาอาตาเบียร์ก่อน ตาย่าด้วย
อ่าผัดกันเบียร์ผัดกัน
ไอ้ก้าอยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนเบียร์กด
ต้องแบ่งกัน
เอ
จ้าต้องแบ่งกันนะ
อเบียร์ต้องแบ่งสิ
วายแค่ขี้มูกได้ไง
อ่ะ
ต้องรู้จักแบ่งปัน
อ่าเบียร์กดเบียร์กด เบียร์กด
อ่ะอ่ะเบียร์อ่ะ
นะแม่แม่
อ่า
ไปเออ
ตาตามมาแม่ตามมา
อ่ะย่าย่ายายาตาย่าเดี๋ยวตาป๊าป๊า
แบ่งปัน
อ่ะป๊าป๊าป๊า
อ่าตาป๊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 า
ป๊าเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะเบียร์เบียร์เบียร์
เฮ้ยรอตาเบียร์ตาเบียร์
อ่ะ
อ่าตามมาอามิ
มามีมามี เออ
เอ้ย
อุ้ย เสียงดังเดี๋ยวต้องแกะ เว้ย
อะไรดีดี
อ่าดีดีดีตามไป
เออเอาใหม่เอาใหม่อ่ะอาเบียอาเบียอ่ะป๊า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 
อ่ะป้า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 
เออ
เฮ้ย
เอ้ยมามีมามีอามีมามี
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
เอ
เออ
อย่าย่าย่า
เออเออ
เอ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ ป๊าป๊า
เออ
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 เบียร์ทำ
อ่ะ อ่ะคราวนี้นะ เราจะเอาชูก้ามาเล่นด้วย
กะ เบียร์มาทำพังพัง
ดูสิ แมวจะดวงดีแค่ไหน
เอาย่าก่อน
อ่ะย่าก่อน
เอออาเบีย
อ่ะเบียร์
ไอ้ก้าตายก้า
กล้ากล้ากล้าเออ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 
ไอ้กากากด
ไอ้กล้าอันนี้กล้าอันนี้
เออเอาป้าป้าป้า
เออป๊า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 
เฮ้ย ไอ้การอดเอาไปเอาไป
ไอ้ก้าไอ้ก้าเอาก้าใหม่
ไอ้การอด
เอาตาก้าตาก้าก่อนเบียร์เอา
ไอ้กล้าก่อน
ไอ้กาก่อน
ลูกไอ้ก้าก่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกล้าอยู่นิ่งๆสิลูก
ก้าอยู่นี่ก่อนก้าโอ้ยก้าเดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อน
ไอ้กล้านั่งนี่
เออ
อ่าอ่ากานั่งนะ
ไอ้กล้ามา
กากากดกากด
ก้ากดเบียร์อย่า
เดี๋ยวสิ
เอ้
ไอ้กาไม่โดนนะ
ย ก้าไม่โดน
มันกดไม่ลงมั้ง
โอ้ยอย่าพึ่งสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
กล้าไหมกล้ามา
ตายก้าเออ
อ่าตาเบียร์ตาเบียร์ก่อนเบียร์ก่อน
ตาเบียตาเบีย
ตาเบียร์ตาเบียร์ก่อน
อ่าเบียร์เบียร์กด
อ่าให้กล้าให้กล้า
ไอ้กาไอ้กาไอ้กา
กัดดิ่งนะ
อ่ากา
มันแน่นๆนะ
อ่า
มันดิ้นเลย
อ่า
เบียร์ฉลามกัดไอ้ก้า
โอ้ยฉลามกัดไอ้ก้าเบียร์โอ้ยช่วยด้วยช่วยก้าด้วย
สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ลาไปก่อนนะอย่าลืมกดอะไรคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เบียร์กับเบบีด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายใช้ห้องอะไรนะ
เบียร์ซอมบี้
กดติดตามช่องน้องเบียร์ซอมบี้เกิร์ลด้วยนะคะ
เย้
เอ ร้องแบบ